นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ เราท่านเคยได้สดับรับฟังนะครับว่าเออส่งลูกส่งหลานไปเรียนวิชาโลจิสติกเสร็จแล้วจบออกมาก็จะได้ดีครับ ได้เงินเดือนสูงๆเป็นแสนๆเลยนะครับ ได้ทำงานต่างประเทศได้อะไรต่ออะไร มันจริงหรือเปล่าครับ มันมีอะไรเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่า อยากรู้ใช่ไหมครับ รายการนี้ก็มีคำแนะนำให้ โดยเฉพาะจะช่วยแก้ปัญหาให้กับน้องๆที่อาจจะชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วมีปัญหาเรื่อง ขบวนการหรือว่าความรู้แล้วจะหางานอย่างไร จะติดต่ออย่างไรเงินเดือนเป็นสักเท่าไหร่ในอาชีพโลจิสติกมีกี่แขนงแขนงไหนฉันชอบแขนงไหนฉันไม่ชอบมาดูรายการนี้นะครับ จะได้ความรู้เรื่องนี้ไปนะครับ สามารถสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะว่าในรายการเรามีเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อ S นะครับ S สิงคโปร์ขีดนะครับ แล้วก็ adversary นะครับ A D V E R S O R Y นะครับ .com ลองไปที่เว็บไซต์นี้เขียนคำถามเข้าไปก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีคำตอบให้ตลอดเวลาให้สำหรับน้องๆที่ยังสงสัยในเรื่องนี้อยู่นะครับสำหรับรายการ Family Do Business ในโอกาสหน้าก็จะมีแขกรับเชิญมาเพิ่มนะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำรายการเพียง คนเดียวนะครับ เพื่อจะได้รู้จักกับท่านผู้ชม แล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจในสามเรื่องนี้นะครับทำธุรกิจการค้าส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทำธุรกิจการค้านำเข้าสินค้ามาขายในประเทศ แล้วระบบโลจิสติกทั้ง เรียนนะเรียนหนังสือเพื่อเรียนโลจิสติกหางานด้านโลจิสติกทำธุรกิจด้านโลจิสติกมีอะไรบ้างขบวนการมันมีทั้ง ทางรถทางเรือทางเครื่องบินอะไรอย่างไร สำหรับตอนนี้ เวลาหมดแล้วก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ